Livero II ตัวนี้ ต้องทานร่วมกับ Livero One เพราะว่าอะไรฮะ Livero II นี้มีหน้าที่ในการกำจัดสารพิษ ที่สะสมมานานในตับของเรา กำจัดพวกยาบางคนกินยามาเป็นสิบปีกำจัดแอลกอฮอล์ได้นะครับและ ทำงานร่วมกับตัว Pollitin ที่อยู่ใน Livero II ทำให้ตับเราฟื้นฟูเร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีการภาวะตับอักเสบตับแข็งไวรัสตับพวกนี้ทานได้หมดเลยนะครับทานควบคู่กัน Livero วัน Livero II แต่จริงๆแล้วผมแนะนำให้ทุกท่านทานก่อนที่จะเป็นอะไรเพราะร่างกายของเราได้รับสารอาหารเยอะมากนะที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าทานสองตัวนี้ได้พร้อมๆก่อนที่จะทานอาหารอะไรนะอย่างเช่นเราออกจากบ้าน ตื่นเช้ามาทาน Livero วัน Livero II ซะก่อน นะพอทานข้าวเช้าปุ๊บออกไปนอกบ้านมื้อกลางวันมื้อเย็นเราไปทานอะไรก็ไม่รู้ ทั้ง Livero One และ Livero II จะช่วยดูแลตับเราให้ดีมากๆป้องกันสิ่งต่างๆที่จะมาทำให้ตับเราเสียและท่านผู้ชายหรือท่านผู้หญิงนะครับที่ทำงานออฟฟิศนะบางทีจะมีการทานเลี้ยงตอนเย็น อ่าเราก็พก Livero One และ Livero II ไปอีกอย่างละอย่างละเม็ดเอาไปคู่หนึ่งก่อนทานเลี้ยงทานก่อนนะครับจะช่วยป้องกันตับท่าน